สวัสดีคนรักรถไฟทุกท่านครับผม ตอนนี้รถไฟกำลังเข้ามหาชัยครับผม มาจากวงเวียนใหญ่นะฮะ มาแล้ว ขอลบก่อน มาแล้วครับผม ไฟสว่างมาแล้วผมนะ นี่ ผมจะไปวัดสิงห์นะครับ เพื่อกลับบ้านครับผม ตอนนี้รอรถไฟ มานะครับ นี่ก็ตั๋วครับผม วัดสิงห์นะครับผมเห็นไหม รถไฟ กำลังจะออกจากมหาชัยครับผม บอกเลยครับวันนี้เสียงแตรโคตรดังครับผม มหาชัย ออกจากสถานีครับผม เดินทางสู่วัดสิงห์ นะครับ โอ้โห เสียงแต่สะใจโคตรๆ เขาเรียกว่าแต่หรือบูดใช่ไหม ลืม น่าจะบูดใช่ไหม สถานีนิคมรถไฟมหาชัยครับผม เสียงแต่นี่ก็โคตรสุดยอดไปเลย เสียงแต่คือโคตรดังครับท่านผู้ชม โคตรชอบขอบอกเลย โอ้ รถไฟค่อนข้างโล่งนะครับไม่ค่อยมีใครขึ้นนะผมนะเนื่องจากโควิดนะ รู้แหละว่าโควิดแต่ไม่ค่อยมีใครขึ้นรถไฟกันหรอกนะครับ แต่ลมโคตรแรง แต่โคตรดัง เสียงแต่คือแบบโคตรชอบ นะฮะ ตอนนี้กำลังจอดสถานีใช่ไหมเหลืออะไร รถไฟวิ่งค่อนข้างช้าครับผม โอเคน่าจะจอดนะครับจอดสถานี อะไรเอ่ยลืมชื่อแล้ว ไม่มีป้ายวะ ไม่มีป้ายนะฮะ ออกจากสถานีครับผม เดินทางกันต่อครับผม Let's go ที่นี้ผมลืมถ่าย มันมีลิงด้วย เดี๋ยวมีลิงด้วยเหรอ โอ้ my god ลิงสองตัวเมื่อกี้เห็นลิงสองตัว อะไรครับเนี่ย ตอนนี้ใกล้เข้าสถานีครับผม สถานีอะไรเอ่ย เมื่อกี้นี้เห็นลิงด้วย โอ้โหโคตรดังมีตรงข้อต่อ มันในนั่นโคตรดังเลย ข้อต่อรถไฟนะครับผม โอ้โหโคตรชอบเสียงแต่ ดูดิโคตรดัง โอเคมีทางแยกด้วยครับผม ตอนนี้อยู่สถานีคอควายครับผมนะครับ ออกจาก สถานีรถสถานีนิคมรถไฟมหาชัยมานะครับ มีรถรางก็เหมือนรถรางขนหินนะครับผมนะ ขน แท่นนี้ด้วย ครับผมตอนนี้กำลังจอดที่สถานีครับผมสถานีนี้มีทางแยกครับผม ตอนนี้จอดที่สถานี อะไรวะ ไม่มีป้ายด้วย ก็ค่อนข้างเงียบเหมือนเดิมนั่นแหละ เงียบนี่หมายถึงไม่มีคนขึ้นไม่ค่อยมีคนลงนะครับ ออกจากสถานีครับผม น่าจะบางน้ำจืดนะครับ ชื่อสถานีน่าจะบางน้ำจืดครับผม โอ้โห ลมโคตรแรงขอบอกเลย ทั้งไปทั้งกลับกลัวต้นไม้ฟาดหน้ามากๆเลยเนี่ย คือมันอยู่ค่อนข้างใกล้นะครับก็เลยกลัว มันฟาดหน้าก็ ชิบหายแบบเนี้ย เจ็บแน่นอนถ้าเกิดฟาดหน้า ตอนนี้จอดสถานีทุ่งสีทองครับผม เมื่อกี้มีป้ายก็เลยรู้ไงไม่มีคือไม่รู้หรอกว่าสถานีอะไร นะครับ เหมือนเดิมก็คือเงียบไม่มีใครลงหรือขึ้นเลย แต่เสียงแตรเนี่ยผมโคตรชอบโคตรดัง สะใจมาก ใช่แหละท่านผู้ชมเมื่อกี้นี้สถานีบางน้ำจืดนะครับเมื่อกี้นี้นะครับผมที่มันไม่มีป้ายอ่ะ ใช่แหละผมทายถูกนะ <laughs> เออ ตอนนี้กำลังเข้าจอดสถานีพรมแดนครับผม สถานีพรมแดนนะครับ มีคน ข้างหน้ามีแต่ข้างหลังไม่มีนะครับ ออกจากสถานีพรมแดนครับผม โอ้โอ้โอ้ เกือบเมื่อกี้เกือบ แล้ว เกือบโดนแล้วต้น กฐิน ข้างหน้าคือป้าย สถานีเลยวะ มองไม่เห็นนะครับผมเป็นป้ายก็สนิมแล้ว สถานี สามแยกนะครับ โอ้ น้ำ คลองนะครับ โอ้ย โอ้ย ฟาดหน้าเอา ต่อไปครับผมกำลังเข้าสถานี ไม่มีป้ายวะ ผมขอหาป้ายก่อนแล้วกัน สถานีรางโพครับผมต้นไม้อะไรมันจะติด หน้าต่างขนาดนั้น โอ้โหดูมันเข้ามาถึงหน้าต่างเลย นี่นะเห็นไหมมันติดเลยอะ สถานีรางโพครับผม จอดแล้วนะครับ มีรถไฟ สวนขบวนด้วยครับผมรถไฟสวนครับผมรถไฟ <laughs> พูดแต่รถไฟอ่ะผม อะไรวะเนี่ย รถไฟมาจากวงเวียนใหญ่นะครับไปมหาชัยครับผม ออกจากสถานีรางโพครับผม ตอนนี้นะครับกำลังจอดสถานีการเคหะครับผมใกล้ถึงบางบอนแล้วนะครับผม บางบอนที่ผมขึ้น มามหาชัยเมื่อคลิปที่แล้วนั่นแหละนะครับ ต่อไปบางบอนแล้วก็วัดสิงห์ลง สถานีวัดสิงห์ครับผม มีคนขึ้นครับผม คนลงไม่เห็น สู่สถานีบางบอนครับผมสถานีที่ผมขึ้น ไปมหาชัย เมื่อคลิปที่แล้วน่าดูกันแล้วใช่ไหม นะฮะ แล้วก็ วัดสิงห์ ผมจะลงวัดสิงห์นะครับเพื่อกลับบ้านครับผม โอ้ เสียวมัน ตีหน้าเข้าไว้ต้นไม้ข้างทางเนี่ยโคตรเสียวเลย ดูมัน โอ้โห เสียงแต่นี่ก็ จะชอบอ่ะพูดกี่ครั้งก็ชอบเสียงแต่ โคตรดังสะใจมากครับผม โอ้ ตอนนี้ก็กำลังเข้าสถานีบางบอนครับผม สถานีรองสุดท้ายนะครับก่อนที่จะถึงวัดสิงห์ และผมก็จะลงวัดสิงห์เพื่อเดินทางกลับบ้านครับผม นะครับแล้ว ว่างๆผมก็จะมาถ่ายรถไฟให้ดูอีกนะครับเพราะนี่คือช่อง รถไฟครับผม ถึงแล้ว บางบอนสถานีที่ผมขึ้น เมื่อคลิปที่แล้วครับผม EP 1นะฮะ บางบอน ออกจากบางบอนต่อไปวัดสิงห์ครับผมเดี๋ยวผมขอเตรียมตัวลง นะผมนะ เตรียมตัวลงวัดสิงห์กลับบ้านนะโว้ย ค่อนข้างเหนื่อยนะครับเดินทางไกล ค่อนข้างเหนื่อยครับผมเดี๋ยวกลับบ้าน ผม พักผ่อนและก่อนที่จะ ตัดต่อคลิป เมื่อกี้นี้มีเด็กอยู่บนสะพานใช่ไหม เมื่อกี้นี้ชัดเจนมากน่าจะเล่นน้ำกันผมว่านะ บอกเลยว่าโคตรอันตรายครับผม ไม่สมควรทำตามนะครับนะ ค่อนข้างอันตรายครับผมนะห้ามทำตามโดยเด็ดขาดนะครับแบบเนี้ยนะ โอเคผมถ่ายแบบนี้แหละจนกว่าถึงวัดสิงห์ครับผมผมใกล้ถึงแล้วเนาะ ถึงแล้วครับผมสถานีวัดสิงห์ครับผมผมต้องลงสถานีแหละครับผม ขอเตรียมตัวลงก่อนแล้วกันนะ ถึงแล้วเธอกลับบ้านกันเถอะไม่ไหวแล้วเหนื่อย เหนื่อยล้ามากเดินทางไกล ไป let's go ไปแล้วครับผม เสียงแตกปิดท้ายโคตรชอบอ่ะ โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับผม